สำบายดียามมื้อเช้าครับ ออกมาทุ่งนาครับมื้อนี้แต่เช้าเลย มายามเบ็ดครับ เบิ่งกันครับ นี่ครับหลังนี้ครับมันจมมันสิอยู่บ่ บ่เห็นนี่เออติงแล้วครับติงแล้วถืออยู่อยู่อยู่ อยู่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  ปลาหยังน้อเนาะ อยู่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  ปลาหยังเนาะ อู้อู้ อู้ อู้ อู้อู้ อู้ปลาคอปลาคอปลาคอ อ่ามันมันมัน มันละมันแล้ว โดนอีกแล้วครับหลังนี้โดนอีกแล้ว อืมอืมอืม อืม อืม แต้ม แต้มสองครับ อืม ใส่งามๆครับ โดนอีกแล้วครับ ถืออีกแล้วถืออีกแล้ว ถืออีกแล้วมัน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  เออ คอ งามงามตัวกำลัง ตัวกำลังงาม เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งหลังนี่ครับ เกี่ยวกับเขาลงอุ้มอยู่ โอ้อยู่อยู่ครับอยู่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  โอ้ โอ้ โอ้ตัวไงตัวนี้ อือ ดูนะ มันมันครับมือนี้